สวัสดีครับ ก็กลับเข้ามาสู่โหมด หวยลาวพัฒนา แบบอลเวงกันน่าดูนะฮะ ก็คือ เลื่อนยังกับปลาไหลเลย เราเหมือนเราจะตามหลังอยู่ทีละ9 2 9เสมอนะครับ จับ ไม่เข้าสักทีฮะ มาเริ่มกันเลยนะครับ แต่ละหลายสูตรหลายๆท่านบางท่านมี FC บางท่านก็ request มา อยากจะได้สูตร 10 หน่วยสูตรนั่นสูตรนี่บ้างอะไรเงี้ย บางอันผมก็เปิดโชว์แสดงสูตร บางอันผมก็ไม่ได้เปิดนะฮะ บางอันผมคิดว่าเขาไม่ค่อยเดินต่อผมก็ไม่ได้เปิดให้ หรืออันไหนที่เปิดแล้วก็ <coughs> นำไปใช้แล้วกันนะครับผม ว่าแหล่งที่มาก็ บางอันสูตรมันก็ไม่ยั่งยืนเสมอไปครับ ไม่ว่าจะเป็นสายแข็ง8ตัว6ตัว7ตัวก็แล้วแต่ฮะ เมื่อถึงอายุเมื่อถึงวันหนึ่งเขาก็ต้องหลุดไปเป็นเรื่องธรรมดานะครับผม อันนี้เป็น1,110หน่วยงวดที่แล้วมี2สูตรนะครับ01กับ03หรือ34ไม่แน่ใจจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้ว <coughs> ก็มีเดินสูตรนี้แหละครับ ในสูตรนี้จะเป็น ได้ทั้ง110หน่วยแล้วก็ บนล่างนะฮะงวดนี้ได้56นะครับ ต่อมาอันนี้แหละครับ 56 กับ01น่าจะเป็นสูตรเดียวกันนะผมว่านะ สูตรเดียวกัน ก็ อันนี้จะเป็น110หน่วยนะครับก็งวดที่แล้วก็ได้14กับ01เข้านะงวดนี้ก็ได้14ตัวเดิมกับ56นะครับ มาไม่มาเราก็ไม่รู้นะก็เป็นแนวทางของสูตรแล้วกันนะครับผม อันนี้เป็นเด่น1,100ที่ยังเดินอยู่นะครับ อันแรกเป็น ตายตัวเลขไหลนะฮะ1 2 3 4ในช่วงนี้ระยะสั้นๆยังไหลอยู่นะฮะ สูตรที่2ก็จะเป็น5 6 7 1นะครับแล้วก็5 6 9 1นะครับ ส่วนอันนี้เด่น1,100จะมีอยู่สูตรหนึ่งที่เขาดูแล้วเดินบางสูตรก็เดินไม่ค่อยดี อันนี้ผมก็จับมาให้ดูเฉยๆนะครับ ทางที่ดี งดใช้ไว้ก่อนก็ได้นะถ้าจะใช้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ งวดนี้ก็ได้4 6 7 8 0 2นะฮะ จริงๆเขาจะเป็นสูตร5ตัว แต่ที่ผมเพิ่มเข้ามาเนี่ย คือเพิ่มช่องนี้ครับช่องที่2เป็นเลข6นี้นะฮะ ต่อเลย <coughs> เด่น110ก็ยังคงเดินต่อนะฮะที่ผมเลือกเอาใช้แค่สูตรที่1นี้มาใช้ก็ยังเดินสูตรที่2ก็เดินสูตรที่3ก็เดินอยู่ฮะเดินดีด้วยมา2ตัวเฉยเลยนะครับ ก็ลองดูครับว่าเขาจะเดินต่อไหมนะครับ ส่วนหลักพันสายแข็งนั้นหลุดไปแล้วครับเว้นไว้1งวดก่อนนะฮะเอาสูตรที่ประกบคู่กัน มาดูก่อนนะฮะ ก็ได้7 8 9 2 4 5 6นะครับ ส่วนเด่นร้อยชุดนี้เดินต่อครับ จริงๆเขามี3สูตรแต่ว่าชนกันแล้วก็ได้เท่าเดิม แสดงว่าจะเป็นสูตรแฝดนะฮะ งวดนี้ก็ชน129นะครับ แต่ที่ผมเอามาจับใช้ ผมจะใช้ชุดนี้ฮะ6 7 8 9 1 2นะครับใช้แทน หลัก10ชุดสำรองไว้ก็เหมือนจะกลับมาเดินต่อ ก็เลยรันมาให้ชมนะครับก็ได้ประมาณนี้ฮะชน349นะครับ มาหรือไม่มานี่เราก็ไม่รู้นะฮะ ก็เลือกใช้ชุดใดชุดหนึ่งแล้วก็เสริมช่องว่างเอานะครับ หลักหน่วยเดินต่อครับจากงวดที่แล้วที่ให้ชมแสดงสูตรไว้3สูตรนะฮะ ผมก็เลยเลือกเอาสูตรนี้มานะครับ งวดนี้ก็ได้5 7 8 1 2 4นะครับ หน่วยระยะสั้นที่ไปต่องวดที่3ไม่ได้ไปต่อฮะชน0ไม่มาฮะ มาชุดที่1ก็คือ160นะครับ แล้วก็งวดนี้ก็ได้504นะฮะ อันนี้เด่น10หน่วยตายตัวนะครับ ก็ยังคงติดมาอยู่นะ0 2 5 6 7 8ก็ติด5มานะครับ อันนี้เป็น <coughs> ชุดเด่นวิน10หน่วยนะฮะที่ request ขอสูตรมาผมก็ทำสูตรขึ้นมาให้ใหม่นะฮะ วิธีคิดก็หลักการง่ายๆเลย B C D E F F G B คือหลักแสนนะครับ เอาเลข6ตัวของลาวพัฒนามาใช้หลักแสนบวกกัน3ครั้งหลักหมื่น1ครั้งนะครับ แล้วก็หลักพันบวกกัน3ครั้งหลักร้อยบวกกัน3ครั้ง หลัก10 <coughs> บวกกันอยู่5ครั้งนะครับ แล้วก็มาหลักหน่วย4ครั้งนะฮะแล้วก็เดินแต้มตามนี้เลยนะฮะวิธีคิดง่ายๆฮะไม่ต้องยากฮะบวกกระดาษ คือเป็นสูตรทำมือได้สบายๆนะครับผม แล้วก็ชุดนี้เหมือนกัน งวดแรกฮะก็หาสูตรไว้ให้ชมเผื่อ เขาเดินหรือว่ายังไงก็เอาไว้ดูแล้วกันนะครับผมวิธีคิดก็ <coughs> หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งนะครับ หลักพันบวกกัน4ครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วย1ครั้งแล้วก็เดิน1แต้ม แล้วก็บวก3บวก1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 ไปเลยนะฮะ เดินแต้มอย่างนี้ไปเลยนะครับ ถ้าคิดตามผมก็เข้าใจตามนี้ก็คิดได้นะครับบวกมือนะฮะ ส่วนสำหรับท่านที่มีโปรแกรมออนไลน์ชุด B นะฮะ โปรแกรมออนไลน์ภูทรที่ใช้บริการอยู่ของท่านอาจารย์ลุงนุ ก็เอาสูตรนี้ไปรันได้เลยนะครับ แต้ม <coughs> นะครับยังกลับมาเดินต่อนะครับผมแต้ม1,110หน่วยนะฮะที่คัดไว้ ที่ว่าเอาไว้ดูก่อนเขาเดินแต่แต้มอันที่มั่นใจไม่เดินแล้วหลุดแล้วผมก็เลยไม่ได้รันให้ชมนะครับ ก็จะมี 9475023นะครับ แล้วก็แต้มชุดนี้ก็เดินต่อฮะ1486950นะครับ แต้ม1,100นะฮะ ไปต่องวดที่43นะครับได้4567890นะครับ ถ้า <coughs> คัด 100% ก็จะได้ชุดที่2นี้มาแต่ว่า คัดผิดไม่เกิน2ครั้ง3ครั้งก็จะได้ชุดนี้มานะฮะ ก็ชนอยู่0478นะฮะ ถ้ามาก็ถือว่าโอเคนะฮะมันบีบได้แคบลงถ้าไม่มาก็กรุณาเลือกเอาอันใดอันหนึ่งนะครับ ผมเลือกเอาชุดนี้ฮะผมเลือกเอาชุดนี้แล้วก็เพิ่มเลข3เข้าไปนะฮะ47890123นะครับที่ผมใช้จับให้ท้ายๆนะครับ <coughs> ช่วงสรุป ต่อมาแต้ม1,010นะครับ งวดที่แล้วผมน่าจะไม่ได้รันมาให้ชมนะครับ ผมไม่ได้รันมาให้ชมผมน่าจะลืมหรือข้ามไปก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ดูนะครับ0372594นะฮะแต้ม1,010นะครับ แต้มพันหน่วยครับ1069583ครับ แต้ม1,110นะครับ ในโปรแกรมออนไลน์จะไม่มีแต้ม1,110อย่างนี้ให้จับก็จะมีแต่แต้มพันหน่วย1,010อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าจะไปจับออนไลน์อีกทีนึงนะฮะก็จะไม่มี นอกจาก Analyzer 4D เท่านั้น 7135924นะครับ แต้ม1,110ใหม่ล่าสุดนี้ก็ยังเดินอยู่ครับ <coughs> 9175824นะครับ แต้ม1,100หน่วยนะฮะที่ผมมองว่าเสี่ยงไปผมไม่กล้าใช้นั้น เดินทางมาถึงงวดที่40นะฮะยังไปต่อนะครับ ได้7384015ที่ผมแคปได้ที่40งวดเท่าเดิมจากงวดที่แล้วเนี่ยงวดที่40เนี่ยจริงๆเขาเดินมา40งวดแล้วนะฮะเป็นงวดที่41แต่ว่าพื้นที่ในการแคปมันจะไม่มีแล้วงวดหน้าผมก็ต้องลดลงมาสัก25งวดแคปอย่างนี้แหละฮะ แต่ว่าอันนี้แคปมาให้ดูว่าลักษณะเขาเดินมาอย่างนี้นะครับ แต้ม1,100หน่วยล่าสุดอันนี้ก็ใช้ได้ครับเนี่ยผมจะแคประยะสั้นๆอย่างนี้มันพื้นที่จอมันได้นะครับ3784150นะครับ แต้ม1,010หน่วยนะฮะ5287634นะครับ แต้ม110หน่วย นะฮะอันล่าสุด2503971นะครับ แต้ม110ที่คิดว่าไม่น่าเดินต่อก็มาเดินนะฮะ0571234นะฮะ ส่วนแต้ม100หน่วยที่คิดว่าไม่เดิน ที่คิดว่ามั่นใจเดินกลับมาอยู่ริม สุดเลยเกือบหลุดเลยนะฮะ อยู่ช่องที่7เลย วันนี้ได้0236748นะครับ100หน่วยอันนี้ก็เหมือนกันครับริมเลยฮะ6084927นะครับ แต้มสนชุดนี้ก็โอเคยังเดินอยู่ครับ3807149นะฮะงวดใหม่นี้ แต้มสนอีกอันนึงใหม่ล่าสุดนั้นหลุดนะฮะไม่เข้าแต่มาเข้าอันล่าสุด2นี้นะฮะคืออัปเดตคือคัดแบบดีๆเลย ก็คือได้0781459นะครับ จากที่จับมาสูตรที่ไล่มาทั้งหมดเบื้องต้นนั้น <coughs> จับไล่แต้มไล่อะไรทุกอย่างมาแต้ม10หน่วยก็2สูตรที่เดินก็จะได้มา1ชุดนะครับ ได้เลข4695นะครับ อันนี้เราไม่รู้นะเพราะว่าหวยลาวเขา ไหลเลื่อนยังกับปลาไหลเลยนะฮะ เราก็ จับตามข้อมูลที่เรามีนะฮะ ว่ามาไม่มาอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า หวยที่ออกคือลูกบอลที่เขาตักอยู่ที่เขาจับอยู่ที่นู่นแต่ที่เราวิเคราะห์ออกมานี่เป็นสูตรนะฮะเป็นแนวทางเชิงวิเคราะห์เท่านั้นนะครับ สิ่งที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นเองนะครับผม อันนี้ เราไม่สามารถจะรู้ล่วงหน้าได้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับก็ให้ดูอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เผื่อผิดไว้หนึ่งข้อมูลนะครับ บางทีก็จะมาสูตรที่ผิดก็มี ก็ระวังบางครั้งก็จับเข้าโต๊ดก็มีนะฮะเข้าตรงก็มีก็แล้วแต่ช่วงนะครับ ก็ลองดูนะฮะ <coughs> ส่วน ชุดนี้ผมจะจับแยกออกมาเป็นกรณีพิเศษนะฮะ ผมจับแยกออกมาเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ก็จะเป็น1,100 1,100ชุดที่เคยรันไว้แหละแต่เขาเดินก็มีเดินสวยอยู่สูตรนี้สูตรเดียวนะครับ <coughs> เนี่ยฮะผมทำเป็นชุดกรณีพิเศษขึ้นมาหา1,001ตัวที่เดินบ้างไม่เดินบ้างเนี่ยมารวมกัน ก็ใช้3805อย่างนี้ มาจับนะฮะ แล้วก็ร้อยที่เดินบ้างไม่เดินบ้างเนี่ยรวมทั้งหมดเลยนะฮะ102346นะครับเอามาใช้เอามาจับ ส่วน10หาไม่ได้ครับหาไม่เจอไม่มีนะฮะ ก็มีอยู่แบบนี้ก็เลยจับมาไว้ดูเฉยๆว่าจะมีติดมาไหมนะครับ ส่วนหลักหน่วยก็มีติดอยู่บ้างไม่ติดบ้างฮะก็ต้องใช้ทั้งหมดเนี่ยฮะ49038นะครับ จะต้องมีติดมาบ้างแหละเนาะสักตัว <laughs> อันนี้เด่น1,100นะครับ490นะครับ อันนี้ก็1,100อีกชุดหนึ่งก็897นะฮะ แล้วก็วิ่งตัวเดียวบนล่างวิ่ง6นะฮะ แล้วก็เด่น10หน่วย068นะครับ ก็จับออกมาเป็นชุดพิเศษแต่ผมเอาแต้มมาตัดนะครับก็จะได้0869นะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเพื่อการรับรู้ว่า แนวทางชุดพิเศษจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ที่จับผสมกันแล้วนะครับ อันนี้ถอดแต้ม110ออก อันนี้ใส่แต้ม110เข้าไปนะฮะ0 1 2 3 4 5 7นะฮะ ก็ประมาณอย่างนี้ครับผม ก็จบข้อมูลให้ชมเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่าน เรียนรู้และ ศึกษาไปด้วยกันนะครับผม สำหรับท่านที่ชื่นชอบ หวยลาวพัฒนาครับ ก็ ดูไปนะครับเพราะว่าเขาก็ดิ้นเก่งอย่างว่านั่นแหละนะฮะ หลังๆมานี้เริ่มไปทั่วเลยนะฮะ ก็ขอขอบคุณที่ท่านมารับชม ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ออกไปนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ